ประเพณีงานบุญบั้งไฟในปัจจุบันเกิดการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงธุรกิจแสวงหาผลประโยชน์และกลายเป็นบ่อนการพนันขันโตที่มีการวางแผนเชิงระบบอย่างแนบเนียนแอบอ้างว่าเป็นการจัดตามประเพณีโดยมีกลุ่มบุคคลจากต่างถิ่นเข้ามาเป็นผู้ดำเนินการและเสนอให้เงินสนับสนุนวัดหมู่บ้านเป็นการตอบแทนบางแห่งมีการเก็บเงินจากผู้มาเที่ยวชมอ้างว่าเป็นค่าประกันชีวิตหากได้รับอุบัติเหตุจากบั้งไฟมีการกำหนดวันเวลาสถานที่ต่อเนื่องกันไปในสถานที่ต่างๆในลักษณะตลาดนัดบั้งไฟที่จัดนอกเหนือจากงานประเพณีที่มากขึ้นที่สำคัญผู้จัดจะอ้างและชวนให้ผู้สนใจเข้ามาเล่นว่าไม่ต้องกลัวถูกจับเพราะได้เคลียร์กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองแล้ว ดังนั้นประเพณีบั้งไฟในอีสานวันนี้หากยังมีผู้แสวงหาประโยชน์ลาภรางวัลจากบ่อนพนันโดยไม่ห่วงใยประเพณีวัฒนธรรมและเยาวชนก็อย่าหวังเลยว่าจะพัฒนาคุณภาพชีวิตสังคมไทยให้ก้าวไกลได้กว่านี้เงินใต้โต๊ะจึงเป็นปัจจัยสำคัญทำให้การพนันบั้งไฟในอีสานใต้ไม่หมดไปเสียทีและนับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้น